ขึ้นเดือนเพ็ญนะไม่ใช่เดือน12ขอโทษนะครับขออีกเที่ยวฮะ บอกแล้วก็ร้องตาม เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
สวยเย็นเห็นอาราม
สวยเย็นเห็นอาราม
นภาแจ่มนวลดูงาม
นภาแจ่มนวลดูงาม
เย็นชื่นน้อยยาม
เย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา
เมื่อลมพัดมา
แสงจันนวล
แสงจันทร์นวล
ชวนใจข้า
ชวนใจข้า
คิดถึงถิ่นที่จากมา
คิดถึงที่จากมา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เอาไว้ ไอ้เดี๋ยวก่อนนี่แกแซงฉันตรงไหนนะ อีตรงที่จะเลี้ยวเข้ามาสนามหลวง
เนื้อมาจากไหนวะ
โอ้ยจะแซงกันดิครับโอ้เวนไม่รู้ใครนำใครเลยทีนี้
ประเทศไทยแดนศิวิไลต่อไปต่างชาติจะรุมกันมาลงที่บ้านเราเพราะว่าเจริญมากตอนนี้กำลังจะสร้างสนามบินที่ใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิขึ้นมาแล้ว
ไปเอาอะไรมาพูดโยงไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าเขานั่งดูเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเข้าใจผิดคิดว่ามีจริงอีก
แล้วก็อยู่ไม่ไกลกัน ใหญ่ไง
ไม่มีสนามบินที่ใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิไม่มี
นี่นั่นหนง หมีเขาเขียนป้ายประกาศไว้แล้ว
ที่ไหนอะ
ไอ้ตรงแยกอ่อนนุชอ่ะเขาเขียนบอกสุวรรณภูมิชิดซ้าย ยังไงมันก็ต้องใหญ่กว่า
มันไม่ยงไม่ใหญ่ไอ้นั่นชิดขวาก็หลงทาง มันคนละเรื่องเลยเดี๋ยวขอตกเครื่องบิน
เนี่ยขออนุญาตครับท่านครับบอกหน่อยว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยสบายมากท่านที่อยู่กรุงเทพนะ พูดถึงอาหารการกินเนี่ยอย่าลืมไปอุดหนุนเนอะหิวขึ้นมาเนี่ยอยู่กรุงเทพสะดวกไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้านงเด้อ
พูดได้เหรอ
เอาบอก
เอาขอฝากดีกว่าต้องขออภัยนะขอโทษนะครับคือถ้าคนที่ชอบกินเมนูแบบนี้นะฮะคือชื่อร้านจำชื่อร้านไว้ชื่อร้านณนงเตี๋ยวเป็ดนะครับก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดผัดกะเพราเป็ดอะไรที่เกี่ยวกับเป็ดเป็ดนี่แหละ
นิดนึงนิดนึง นิดนึง
เพียงแค่จำเขตที่ผมเปิดขายอยู่กรุงเทพนี่สะดวกมากนะฮะจำเขตที่เปิดขายพอผ่านเขตนั้นก็ไปแวะอุดหนุนกันผมเปิดขายอยู่ที่เขตอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ต้องโอโหฮะสบายมากคนอยู่กรุงเทพไม่ต้องขับรถไปเองนะพี่ขับรถไปจอดหมอชิดเลย แล้วขึ้นรถทัวร์สายมุกดาหาร มันก็จะผ่านโคราชบ้านไผ่เมืองพลบรบือสารคามร้อยเอ็ดแล้วจากร้อยเอ็ดอีกประมาณ48กิโล
ยังไม่ถึง
ก็จะถึงร้านณนงเตี๋ยวเป็ดอยู่ติดกับธนาคารกรุงเทพเสียเวลานิดหน่อยไปกินกัน
สักวันครึ่งก็น่าจะกลับมาถึงกรุงเทพแล้วครับไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน พูดถึงธุรกิจของบรรดานักแสดงอาชีพตลกเนี่ยก็ทำกันเยอะอย่างผมก็ทำ น้ำพริกตะโยงก็25 ปีแล้วนะ น้ำพริกตะโยงอร่อยฮะอร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมน้ำพริกตะโยงหมูยอตะโยง เนี่ยตอนนี้ก็หาซื้อได้น้ำพริกตะโยงหมูยอตะโยงก็ที่ Facebook หมูยอตะโยงก็พิมพ์เข้าไปเลย เข้าไปในเฟซเลยกุญแจอยู่หน้าเฟซอะเอาเข้าไปเลย
โอ้ไม่ใช่ห้องเช่า
ก็น้ำพริกตะโยงก็สั่งได้ใน TikTok ใน Lazada ใน Shopee เงี้ยก็สั่งได้น้ำพริกตะโยงนะครับแล้วก็ใน Facebook อย่างเงี้ยก็สั่งกันได้ก็ยังจำเพลงน้ำพริกตะโยงได้ใช่ไหมตำมือตำจากมือคนไทยตำมือตำจากมือคนไทยน้ำพริกตะโยงน้ำพริกตะโยง อร่อยถูกใจพวกเรา
ทำไมไม่เอาไว้กินเอง
เป็นไงเป็นไง
เสียดาย
เออ
แต่บรรดาตลกที่ทำธุรกิจของเพื่อนผมเนี่ยรุ่งโรจน์กว่าเพื่อนไม่ต้องพูดออกทีวีและไม่ต้องพูดมาบอกพวกเราให้บอกต่อแต่ธุรกิจเขาโลดแล่น
โอ้ย
ของน้าพวง
พวงพูดเถอะมีอะไรก็พูดแกอยู่ไม่นานแล้วมัน
โอ้โหปากมึงเนาะ
ก็พรุ่งนี้เช้าต้องไปถ่ายละครไง
โอ้จริงๆแล้ว
ส้มไงเจ้าของธุรกิจ
ธุรกิจเนี่ยผมทำนานแล้วครับท่านผู้มีเกียรติแต่เราไม่ได้โฆษณาเนาะเพราะว่าพอทำธุรกิจนี้ปุ๊บเอ๊ะธุรกิจมันก็ไปได้ดีก็เลยไม่ได้โฆษณาแต่บางท่านอาจเคยเห็นปุ๊บจำได้เฮ้ย นี่ของน้าพวงหรือว่าอะไรเงี้ย คือผมรับจ้างขนส่งสินค้าทั่วไทยสังเกตไอ้รถคันยาวๆข้างหลังเขียนบอกรถพวงรถพวงอะของฉันงั้นแน่ พูดไปจะเว้ยนี่อวดร่ำอวดรวยวะ
โอ้ยเขาไม่ว่าอวดร่ำอวดรวยเขาว่าบ้า รถพ่วงไม่เกี่ยวอะไรไม่เองหายหน่อยเอาเป็นของตัวเองเชีย เออ
ครับสวัสดีครับ
อะไร
อะไรไม่รู้ <laughs> สวัสดีท่าน มิตรรักแฟนเพลงญาติเพลงที่เคารพวันนี้ผม